สวัสดีครับ ผมไม่ได้ทำคลิปการเมือง มานาน นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาส พูดคุยกันถึงเรื่อง การเมือง ผมจะพูดถึงการประชุมเอเปค ของรัฐบาลไทยที่เป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปคในครั้งนี้ นะครับ รู้สึกว่ามี ประเทศมหาอำนาจมีผู้นำประเทศมหาอำนาจหลายประเทศ นะครับ ที่เข้ามาร่วมประชุมที่เขามองเห็นความสำคัญ ของการประชุมในครั้งนี้ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย มีประเทศประเทศหนึ่ง ที่ตัดความสัมพันธ์กับประเทศไทยเรามาเป็นเวลายาวนานถึง30กว่าปี นั่นคือประเทศซาอุดิอาระเบีย ตั้งแต่มีข่าวเรื่องเพชรซาอุ จากนั้นประเทศไทยกับประเทศซาอุก็ได้ตัดความสัมพันธ์กันอย่าง สิ้นเชิง นะครับ แต่มาพอถึง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับท่านก็มีความสามารถ นะครับไม่ว่าท่านจะ ทำยังไงก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าท่านสามารถเชื่อมสัมพันธไมตรี ฟื้นความสัมพันธ์กับประเทศซาอุดิอาระเบียให้กลับขึ้นมา มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นเหมือนเดิม นะครับ ความดีอันนี้เราจะต้องยก ให้กับรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ นะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมี นายกรัฐมนตรี หลายคน นะครับที่พยายามที่จะไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศซาอุดิอาระเบีย นะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จ มันมาสำเร็จเอาตอนที่ คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ เพราะฉะนั้นการประชุมเอเปคในครั้งนี้ คณะ ของประเทศซาอุดิอาระเบีย เดินทางเข้ามา ในประเทศไทย เป็นขบวนใหญ่ ถึง800คน นะครับ ผมว่าหากเขาไม่เห็นความสำคัญในครั้งนี้ เขาคงไม่มาในเวลานี้ และคงไม่มาเป็นขบวนใหญ่ ให้โลกได้รู้ นะครับ แต่สำหรับประเทศไทยนั้น มีคนอีกกลุ่มหนึ่ง กลับไม่แสดงความ ยินดี นะครับ มาสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศไทย ด้วยการออกไปด่าไปว่าผู้นำประเทศแบบเสียหาย แต่ก็มีคนกลุ่มเดิมๆนั่นแหละครับไอ้กลุ่มทะลุฟ้าทะลุแก๊สโดยเฉพาะ มายภัสราวดี เด็กคนนี้กล้าวร้าวมาก นะครับ ผมไม่เคยเห็นด้วยกับการกระทำของเด็กผู้หญิงคนนี้ ผมอยากจะรู้นักว่าเมื่อเธอเติบโตขึ้นมาเป็น พ่อเป็นแม่คนแล้วเธอจะมีความคิดยังไง นะครับผมคงไม่แก่ตายก่อนที่จะเห็นเธอ นะครับมีลูกมีเต้า คงไม่แก่ตายกว่าที่จะเห็นความคิดของเธอที่เปลี่ยนแปลง นะครับ แล้วก็มีอะไรล่ะมีคนกลุ่มหน้าเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นอานนท์นำพา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล คุณโลมคุณเจี๊ยบโอ้โหครับด่าหน้าออกมาให้การปกป้องการกระทำของเด็กเหล่านี้ ผมว่า ไม่เหมาะสม พวกคุณอ้างแต่ว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเขายึดอำนาจเข้ามา ไม่เหมาะสมที่จะเป็น ผู้นำการประชุมเอเปก คุณเอาตรงไหนมาวัด นะครับ เพียงแค่ ผู้นำประเทศมหาอำนาจหลายๆประเทศ เข้ามาร่วมประชุม มันก็เป็นสายวัดแล้วว่าเขายอมรับ ในระบบของพวกเรา แต่มีผู้คนกลุ่มน้อย ที่พยายามที่จะ ฉุดประเทศไทย ให้มันต่ำลงไป ผมก็เลยอยากจะถามพวกคุณว่าพวกคุณกำลังคิดอะไรอยู่ นะครับพวกคุณรู้หรือเปล่าว่าการประชุมเอเปกมันเป็น อนาคตของชาติ เป็นอนาคตของลูกของหลาน ผมบอกพวกคุณแล้วไงว่าการที่จะมองคน ไม่ว่าคุณจะรักใคร คุณก็อย่ารักจนหลง จนมอง ไม่เห็นความชั่วความผิดที่เขาทำ คุณเกลียดใคร ผมก็ไม่อยากจะให้เกลียดจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น เกลียดจนมองไม่เห็นความดีที่เขาทำ นะครับ และสุดท้ายพอเขาใช้ มาตรการเด็ดขาดกับพวกคุณ พวกคุณก็ใช้วาทกรรมเดิมๆหาว่า ตำรวจ ทำร้ายประชาชน รัฐบาลใช้ความรุนแรงกับประชาชน ผมว่าอย่างพวกคุณเนี่ย กระสุนยางมันยังน้อยไป ถ้าเป็นต่างประเทศนะผมจะบอกให้ โอ้โหครับ ป่านนี้พวกคุณ อยู่ในโลงศพหมดแล้ว <laughs> ทีนี้ผมก็อยากจะถามพวกคุณว่าจริงหรือเปล่าที่พวกคุณ รักประเทศไทย จริงหรือเปล่าที่พวกคุณเป็นประชาธิปไตย ผมว่าพวกคุณเนี่ย แอบอ้างคำว่าประชาธิปไตย ใช้ประชาธิปไตย จนเกินขอบเขต นะครับ อ้างราษฎรอ้างประชาชนส่วนใหญ่ คุณจะมาอ้างประชาชนส่วนใหญ่นะผมไม่เอาด้วยกับพวกคุณนะ การกระทำที่ ไร้เหตุไร้ผลการกระทำที่ เหมือนคนไม่มีสมองอย่างพวกคุณ ถ้าผมจะมีผู้นำประเทศ ผมไม่เอาคนโง่ๆอย่างพวกคุณนำหรอก เชื่อผม <laughs> ถามคุณหน่อยว่าคุณทำเพื่ออะไร ผมว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อประเทศไทยหรอก คุณทำเพื่อคุณ ทำเพื่อเงิน ทำเพราะความโง่ แต่ผมอยากจะรู้นักว่าใครอยู่เบื้องหลังของพวกคุณ นะครับคนที่อยู่เบื้องหลังของพวกคุณนี่เป็นใคร นะครับแน่นอนผมรู้ ว่าใครอยู่เบื้องหลังของพวกคุณ นะครับ พวกคุณทำเพื่อเงิน แต่พอเวลา ศาลเขาไม่ให้ประกันตัวถูกจับก็หาว่าเขารังแกประชาชน นะครับเขาปิดกั้นประชาธิปไตย นี่ พอศาลเขาไม่ให้ประกันตัว ก็หาว่า รัฐบาล ปิดกั้นความคิดเห็นของประชาชน ผมว่าความคิดเห็นแบบนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกคุณ แต่พวกคุณแสดงออกผิดเวลาผิดที่ นะครับต่อไปนี้พวกคุณจะมีแต่ความเสื่อม ผมว่าประชาชนกลุ่มใหญ่เขาไม่เอาด้วยกับพวกคุณหรอกเห็นไหม เพียงแต่รัฐบาลเขายิงกระสุนยาง การกระทำของพวกคุณเนี่ย พวกคุณก็พยายามที่จะใช้วาทกรรมต่างๆเดี๋ยวนี้ สื่อสารมวลชน กล้องถ่าย MV ถ่าย ภาพไม่ใช่มีเฉพาะของกลุ่มของพวกคุณ เวลากลุ่มของพวกคุณไปถ่าย พวกคุณก็ไปถ่ายเฉพาะเวลาที่ เจ้าหน้าที่เขาใช้ความรุนแรงเจ้าหน้าที่เขาตอบโต้ แต่พวกคุณรู้หรือเปล่าว่า มันมีกล้องอีกฝ่ายหนึ่งเขาจับจ้องพวกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นพวกคุณจะโกหกประชาชนไม่ได้หรอก เอา ขอฝากบอกน้องๆรุ่นหนูนะครับ พวกคุณไม่มีทางชนะ หากพวกคุณไม่มีสติ ตราบใดที่พวกคุณทำแบบนี้พวกคุณจะเสื่อม ศรัทธาจากประชาชน เดี๋ยวนี้ผมมองเห็นแล้วแม้แต่กลุ่มของพวกคุณ ก็ยังด่าพวกคุณเอง นะครับไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพวกคุณในครั้งนี้ พวกคุณจะต้องแยกแยะอันไหนผิดอันไหนถูก นะครับ ไม่ใช่ว่าลุงตู่ เขาไม่ดี พวกคุณมองว่าเขาไม่ดีอะไรก็ที่เขาทำก็ไม่ดีไปหมด ถ้าหากว่าพวกคุณคิดแบบนี้แสดงว่าพวกคุณไม่มีเหตุมีผล พวกคุณจะพาประเทศชาติล่มจมไปในที่สุด เชื่อผมนะครับ